สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโจซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรครับอยู่ที่บ้านอ่าวใหญ่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดที่นี่ครับทราบมาว่าเจ้าของนั้นใช้3เกลอในการบำรุงดูแลผลผลิตของเขาโดยเฉพาะทุเรียนผลขนาดเท่ากับกระป๋องนมแล้วเขาบำรุงมาโดยตลอดแล้วเป็นอย่างไรนั้นแตกต่างกับเมื่อก่อนอย่างไรวันนี้เขาเก็บผลผลิตได้ขนาดไหนซึ่งเป็นความอัศจรรย์อย่างไรนั้นมาพบกับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ นี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เจ้าของสวนผู้ดูแลเป็นผู้จัดการแล้วก็ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวก่อนครับว่าเป็นใครยังไงครับผม
อ๋อผมนายประเสริฐ สมพงษ์ฮะลูกจ้างสวนนี้เองครับ
อ๋อเป็นผู้จัดการที่นี่เลย
ลูกจ้างพอครับ
อ๋อนะครับผม และอีกท่านหนึ่งครับผม
ผมสวัสดีครับผมวิจิตรศักดิ์นะครับ
ครับ
เจริญสุขนะครับก็เป็นผู้ที่มา แนะนำแล้วก็ดูแลเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ให้กับพี่ประเสริฐ
อ๋อมีชื่อเล่นว่า
ครับผม เบิ้มครับ
พี่เบิ้มนะครับดังนั้นพี่เบิ้มเป็นที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอและมาแนะนำให้กับพี่ประเสริฐนะครับพี่ประเสริฐมีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีครับ
เอาชื่อพี่ประเสริฐเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมถามเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันครับ พี่ประเสริฐครับสวนของเราเนี่ยเป็นสวนทุเรียนถูกไหมครับ
ครับ
เรามีเป็น ต้นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองนะฮะ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็มันมีลักษณะอายุกี่ปียังไงกันบ้างครับ
มี10 ปี5 ปี2 ปี
10 ปี5 ปี2 ปี
ครับผม
ที่ขนาดนี้ให้ผลผลิตแล้วนี่อายุกี่ปีครับ
10 ปีกับ5 ปี
10 ปีกับ5 ปีให้ผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ
ในปีนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับแล้วพี่ประเสริฐครับตอนที่เราได้ รู้จักกับคู่หูใบแพนเนี่ย เรานำเอาเข้ามาใช้ตอนไหนของทุเรียนครับ
ผมเริ่มใช้ตอนเป็นลูกกระป๋องนมฮะขนาดกระป๋องนม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ขนาดกระป๋องนมเมื่อเดือนไหนครับ
มกราฮะ
มกรา66นี่นะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มใช้มา
ครับ
ตอนเป็นกระป๋องนมนั่นนะครับมันหมายความว่ามันอายุกี่เดือนแล้วครับตอนเป็นกระป๋องนมนะ
เดือนกว่า
ตอนที่เขาออกจากพอเป็นผลเนี่ยก็เดือนกว่าๆแล้วกระป๋องนมเนี่ย
ๆครับ
แล้วใช้บำรุงไปถึงขนาดไหนครับ
ใช้มาตลอดฮะเย็นตัด
มกรากุมภามีนานี่เดือนมีนา
ครับ
วันนี้วันที่22เรากำลังตัดผลผลิตพอดีถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับท่านที่เคารพครับกำลังจะมาเข้าเรื่องกันแล้วครับว่า เพิ่งรู้จัก แล้วนำมาบำรุงดูแลช่วงที่เข้ากระป๋องนมเมื่อเดือนมกราอายุทุเรียนนั้นผลขนาดนี้ผลขนาด1 เดือนถูกไหมครับ
ครับ
ขนาดนี้เก็บผลผลิตได้แล้วมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรเอาละครับ เราเก็บผลผลิตแล้วตอนที่เรา พ่นนะครั้งแรกอะนะครับเราใช้ทั้ง3ส่วนเลยใช่ไหมครับคือ3เกลอเนี่ย
ใช่ครับ
เราใช้คู่หูก่อนกันแล้วกัน
คู่หู
คู่หูในการบำรุงทำให้เกิดความ ผลผลิตมีคุณภาพผลผลิตมีน้ำหนักเนี่ยเราทำยังไงกับการใช้คู่หูครับ
ก็พ่นใบกับพ่นลูกผมใช้น้ำ1,000 ลิตรใช้อยู่ประมาณ2 ครึ่ง
ซองครึ่ง
ครับ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับ
กี่วันครั้งครับ
ผม7 วันแล้วก็มา5 วันเพราะว่าผมสายแบกต้องเติมอาหารบ่อย
เอาแล้วไงท่าน สายแบกมันคืออะไรครับ
คือปริมาณลูกเกินกว่าที่ต้นจะแบกไหว
อ๋อ เราสายแบกคือเราไม่สนใจอย่างอื่น
ครับ
เราต้องการผลผลิตจำนวนมาก
ใช่ฮะ
ให้ลูกมากเขาไว้ เพื่อที่จะเรียกว่าให้มัน เยอะๆอะ
ฮะ
เราแบกเราก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
ใช่ครับ
ผมกลับไปถามในอดีตก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะบอกรายละเอียดนะครับ ในอดีตนั้นนะครับพี่ประเสริฐครับ เราใช้ในการบำรุงผลเนี่ยที่เรียกว่าสายแบกเนี่ยอย่างไรครับ
คือต้นหนึ่งสมมติว่า5 ปีเนี่ย มันก็จะไว้ได้ประมาณ30 ลูก
ครับ
40 ลูกแต่ถ้าแบกเราสามารถแบกไปถึง70-80 ลูกได้
ต้น5ปีเนี่ย
ครับ
แบกถึง70ลูกและต้น10ปีล่ะครับ
ต้น10 ปี100 กว่า
ปกติ
ปกติก็อยู่ประมาณ 80ครับเราสามารถจะแบกไปถึง120
80
103
แล้วเราใช้เคมีตอนที่ยังไม่รู้จักคู่หูเนี่ยเราใช้เคมีเยอะขนาดไหนครับ
มันก็เยอะอยู่นะถ้าเป็นกรรมกรก็ถ้า5 ปีนี่คือโทรม5 ปีคือ70 ลูก80 ลูกเนี่ยต้นโทรม
ต้นโทรมเลย
แต่ถ้าใช้ตรงนี้แล้วไม่โทรม
ไม่โทรม
ครับอยู่ได้
ครับ คำว่าโทรมตอนนั้นหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วมันโทรมยังไง
คือใบนี่หมดคือลักษณะต้นนี่คือต้องฟื้นต้นใหม่ทั้งหมดคือเริ่มฟื้นใหม่หมดเลย
ฟื้นใหม่หมดเลย
ครับตั้งแต่รากใบคือขึ้นมาเลย
ใบไม่มีเหลือ
เหลืออะไรก็คือ
มันหงอยหงอย
น้อย
ไม่สามารถที่จะเอาผลผลิต ข้างหน้าได้อีกตามที่เราต้องการว่าสิงหาเนี่ยเราจะ ต้องทำใบให้ได้แต่ว่าเอาไม่ได้
อ๋อคือพอมันไม่เหลือก็ต้องเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
แต่มันต่างกันไหมครับกับตอนปัจจุบันเนี้ย
ต่างฮะคือนี่ลักษณะนี้คือใบไม่โทรมอยู่ได้
อยู่ได้
ครับ
โอ้ทั้ง5ปีทั้ง10ปีเลยนะ
ฮะ
อยู่ได้แล้วก็ให้ผลเต็มเลย
เต็ม
70ลูกต่อต้น5ปี
ครับ
100กว่าลูก ต้น10ปี
10 ปี
ต้นไม่โทรม ลักษณะการต่างๆที่เราใช้หญิงเกษตรด้วยเปล่าครับเนี่ย
ใช้ฮะใช้ทางดิน
หญิงเกษตร ทางดิน
ครับ
ใช้ยังไงครับวิธีใช้
ผมใช้ประมาณ10 วันครั้งต้นหนึ่งก็ ประมาณแล้วแต่จำนวนต้นว่าเล็กใหญ่
ครับถ้าต้นใหญ่10 ปี
ก็ 10 ปีผมก็จะใช้ประมาณโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
ครับ
10 วันครั้ง
10 วันครั้ง
ต้นเล็ก5ปี
ก็ครึ่งโล
ครึ่งโล
ครับ
ไอ้2ปีนั้นก็ยังบำรุงไปเรื่อยๆเอาละครับพอเรารู้วิธีการอย่างนี้แล้วเมื่อก่อนนะต้นทุนที่เราใช้เคมีใช้อะไรต่างๆอ่ะ
เรื่อยๆ
สายแบกของเรานะ มันต่างกันเยอะไหม
เยอะๆถ้าใช้เคมีนี่ต้นทุนสูง
ไอ้40ต้นไอ้10ปีของเราเนี่ยมันมีกี่ต้น
40 ต้นครับ
40ต้น5ปีเรามีกี่ต้น
5 ปีนี่มี ประมาณ100 กว่าต้น
100 กว่าต้นเอาล่ะครับท่านที่เคารพครับขนาดนี้เรารู้แล้วครับ ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นสายแบกนั้นไม่ธรรมดา ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดชีวิตเพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมากโดยลืมไปว่าต้นมันจะโทรมนะ แต่เขาแก้ปัญหาด้วยสามเกลอครับด้วยกระบวนการเหล่านี้ว่าไม่มีโทรมใบหลังจากนั้นมาสามารถเริ่มต้นในการ ผลิตใบใหม่ได้อย่างทันที
ได้
และก็ท่วงทันทีตลอดเวลาเอาละครับ เงินในการใช้ ทั้งหลายในเรื่องบำรุงดูแลรักษาต้นรักษาใบรักษารากรักษาดินเนี่ย เราใช้ไปเท่าไหร่
โอ้หลายแสน
เอาเฉพาะ10 ปีก่อนกันแล้วกัน
นะครับ
10 ปีเนี่ยมันกี่แสนกัน
จำไม่ได้ฮะต้องดูในบิลแล้วครับจดไว้
แต่หลายแสน
หลายแสน
คำว่าหลายแสนนี่ก็คือ มันไปถึง500,000นะ
ใกล้เคียงเลยถึงเลย
ใกล้เคียง500,000ใกล้เคียง500,000 10 ปี40 ต้น5 ปี100 กว่าต้นที่กำลังให้ผลผลิต
ฮะ
500,000หลังจากนั้นตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเนี่ยที่เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเมื่อก่อนถ้ามกราถึงมีนาเนี่ยประมาณ500,000ปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ ประมาณ200,000ครึ่งหนึ่ง
200,000ครึ่งหนึ่ง
เพราะว่ามันมีพวกยาฆ่าแมลงยาพวกนี้เข้ามาช่วยไง
อ๋อยังต้องใช้ตัวนั้นอยู่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะต้องควบคู่กันไป
นะ
แต่เรื่องการบำรุงดูแลรักษาต้นวางใจอยู่ที่
เบิร์ดแพน
เวอร์แพน
ครับ
สามเกลอโดยเฉพาะเลย
ฮะ
ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทางดินด้วย
ดังด้วย
ก็เรียกว่าท่านที่เคารพครับแทบจะ พูดกันมันลดครึ่งอะนะ
ฮะครึ่งหนึ่ง
ลดครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าสายแบกก็ยังเต็มกำลังอยู่
ในกำลัง
แล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นพลังอำนาจอย่างเหลือเฟือครับว่าเมื่อเจอกับสามเกลอบำรุงแค่3 เดือน พี่ครับ บำรุงอย่างเนี้ย ผมอยากจะไปสอบถามพี่เบิ้มสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมอาจารย์
พี่เบิ้มในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
ตอนมาให้คำปรึกษาเขานั่นน่ะ เรามาให้คำปรึกษายังไงครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ สำหรับพี่ประเสริฐเนี่ย เราเข้ามาปุ๊บพี่ประเสริฐเขาจะคุยกับผมก่อนเลยว่า พี่เขาเนี่ยไม่แต่งไม่ปัดดอกไม่แต่งไม่อะไรทั้งสิ้น
ฮะ
ทุเรียนของเขานั่นนะครับ
เหรอครับ
เขาจะฉีดพ่นอย่างเดียว ครับเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับว่าเขาต้องการแค่ปริมาณคือต่อต้นเนี่ยขอให้ได้ปริมาณรูปทรงจะสวยหรือไม่สวยเนี่ย ยังไงก็ได้ตังค์
อ๋อ
ใช่
เอาล่ะครับผมเพิ่งมารู้ ว่าพี่ไม่ทำอะไรเลย นอกจากให้อาหาร
ให้อาหาร
ใช่ใช่
ไม่ตัดแต่งกิ่งด้วย
แต่งครับ
แต่งกิ่งแต่ง
แต่งแต่กิ่งแต่งแต่ลูกไม่ต้องแต่ง
แต่ลูกไม่ตัดไม่แต่ง
อ๋อ แต่งกิ่งแต่งแต่ว่าไม่ปัด
ใช่ ไม่คีบไม่แต่งไม่อะไรทั้งสิ้น
ลูกไม่แต่ง ไม่เขี่ยอะไรทั้งนั้นนะ
ครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อันไหนแพ้คือหล่น
แพ้คือหล่น
ใช่
แพ้ก็ถอยไป
ใช่
ไอ้ที่เดินหน้าก็เดินหน้ากันไปเต็มคาราเบลเลย
ครับ
ใช่
เพราะต้องเอาให้ได้10 ปี100 ลูก
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่
วันนี้เก็บแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เก็บกันครั้งแรกเลยขนาดนี้เราเก็บไปเนี่ยผลผลิตของเรามันเป็นยังไงบ้างหมายความว่ามันต่างกับเมื่อปีที่แล้วมา
ต่างไปเยอะครับลูกทรงสวยกลม กลมใหญ่น้ำหนักใช้ได้
น้ำหนักยังไง
น้ำหนักคือดีกว่าปีที่แล้วปีแล้วจะออกทรงผอม
ทรงผอม
ครับคือเนื้อน้อยแต่เนื้อน้อยปีนี้เนื้อกลมลักษณะกลมภูใหญ่ภูใหญ่
เนื้อน้อย ลักษณะกลมภูใหญ่ เอาละแล้วน้ำหนักมันขนาดไหนบ้างครับ
ไซส์ตั้งแต่3 โลถึง6 โล
3 โลถึง6 โล
ครับ
นี่ก็เหมาะเลยสิ
ครับกำอยู่กำลังดี
กำลังดี
ครับ
แล้วก็ลักษณะสีสันของเนื้อล่ะครับ
ใช้ได้ครับสวย สีสวยสีสวย
สวย แตกต่างกับปีที่แล้วไหม
เยอะครับแตกต่างมาเยอะ
เหรอครับ
ครับ
โอ้โหท่านถ้าน้ำหนักดี3 ถึง 6 โล พอดีนะครับตลาดต้องการที่สำคัญคือสีสวยน้ำหนักได้ แล้วรูปทรงนะครับอ้วนไม่ผอม
ครับ
ไม่เรียวและพวกเขาเรียกตะเข้ตะเข้มีบ้างไหม
ไม่มีครับผมไม่มีแค่
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี
โอเคไม่มีเลยเอาละครับพอตรงนี้ได้ปั๊บนะครับ แล้วเนี่ยขนาดนี้เก็บไปแล้วเนี่ย นี่ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรก
พวกอายุ10 ปีทั้งหมดเลย
50 ปี
10 ปีทั้งหมดเลยเก็บไปชุดแรก
ครับ
ตอนนี้เก็บไปได้กี่
เมื่อวานตัดไปประมาณเล็มหัวออกไปประมาณ5 ตัน
5 ตัน
ครับ
5 ตันตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่
220ฮะ
โอ้โห
นิดหน่อยครับอาจารย์
นิดหน่อย
220ดัดไปได้5 ตันแล้วเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
มันยังไม่ได้นับลูกเขาเหลือเท่าไหร่ต้อง
ยังไม่ได้นับอีก
ครับ
ปีที่แล้วเราตัดได้กี่ตัน
ปีที่แล้วน้อยกว่านี้เยอะครับน้อยกว่าเยอะประมาณ3 ตัน
3 ตัน
3 ตันที่เหลือก็เป็นเบอร์หาง
เป็นเบอร์หางอีก
ครับ
ปีนี้ไม่ตกหางเลย
ไม่มีตก
โอ้โห
ก็น้อยฮะตกน้อยมากคือจะเป็นโล8ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว
ครับ โอ้ย
โล8คือทรงกลม
ทรงกลม
ทรงกลม
ผ่าน
ทรงดี
ทรงดีผ่าน
ทรงดี
ดีครับ
ครับ
มีคุณภาพน้ำหนักดีสีสันดี
นะ ใช้ได้
เปลือกหนามสวยโอ้โห
เปลือกบางครับของผมเปลือกบาง ยังไงไม่ถึงเส้น
โอ้
อ๋อครับ
อันนี้คือ ตลาดชอบเลย
ครับ
ไม่ถึงเซน
ไม่ถึงเส้น
โอ้โหท่านที่เคารพครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มเติมแต่ก็จำเป็นแล้วล่ะครับว่าเราสรุปได้ว่านะครับสิ่งที่ พี่ประเสริฐเดินทางมาตรงนี้นะครับแล้วมาเจอ โดยพี่เบิ้มมาแนะนำ มาในช่วงจังหวะที่กำลังแบกสายแบกขนาดนี้นอกจากแบกภาระค่าปุ๋ยค่ายาแล้ววันนี้ ก็แบกภาระว่าอยากจะให้ลูกมันเต็มแต่ตอนนี้ครับเป็นการสายแบกเงินถุงเงินถังเข้าบ้านเข้าเรือนนะครับพี่เบิ้ม
ครับ
ผมมองว่าพี่เบิ้มเนี่ยในตอนที่เข้ามาเนี่ยตอนนั้นผมจับถามนิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
พี่เสิร์ชเขาเชื่อไหมครับ
ถามว่าพี่เสือเชื่อไหมผมว่าก็มีความรู้สึกว่าอยากใช้นะแต่ก็ยังแบบว่า แบ่งรับแบ่งสู้ครับว่าเหมือนจะจริงเลออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามานะครับ
ใช่ครับใช่ฮะ ฮะ
ลูกเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าทรงดีตลอดนะพี่เนาะ
มันจะหงิก
มันจะหงิกมันจะงอมันจะบิดคือแบบไม่ได้แต่งอ่ะอาจารย์
ฮะ
ครับแล้วพี่เขาก็บอกว่าคือลูกบิดลูกงอคนเงินน้อยก็ยังได้กิน
อืม
อันนี้คือ concept พี่เขานะครับผมก็ชอบตรงนี้แล้วก็บอกว่าพี่ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ฉีดพ่นเพราะว่าคู่หูเวอร์แพนเนี่ยตัวเนี้ย สามารถที่จะให้อาหารโดยตรงทางลูกได้ ยังไงลูกพี่ก็เบ่งภูก็จะขึ้นมา เนี่ยครับแล้ววันนี้ผลลัพธ์ที่ก็ออกมาอย่างที่พี่เสิร์ชบอกว่าไปส่งก็ปุ๊บก็ AB
ครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
เพื่อนพ้องพี่น้องครับผมมองว่าสิ่งที่พี่เสิร์ชนั้นนะครับลังเลลังใจแต่สุดท้ายก็เป็นคนหัวไวใจสู้ถูกไหมครับพี่เสิร์ชครับ
ครับผม
เพราะว่าความลังเลของเรานั้นก็หมายความว่าขาดไปปีนี้แทนที่ปีที่แล้วได้แค่3 ตันปีนี้ขึ้นมา5 ตันถ้าท่านลังเลอยู่ครับไอ้สิ่งที่ได้5 ตันนะมันก็จะหายไปเงินเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นี่แค่มีดแรกครับ5 ตันแล้วอีก2 มีดเดี๋ยวมารอกันช่วงบ่ายนี้แหละครับ มีดที่2จะลงแล้วนะครับเอาละครับวันนี้พี่เสิร์ชครับ
ครับ
ในเมื่อพี่เสิร์ชเคยเป็นคนลังเลลังใจแต่ก็ทุ่มใจสุดชีวิต เมื่อเขามาแนะนำปุ๊บกำลังเป็นลูกขนาดที่กระป๋องนมแล้วตัดสินใจ อยากจะบอกคนที่กำลังลังเลลังใจที่จะเป็นกลุ่มสายแบกกับเราเนี่ยนะครับหรือกลุ่มที่กำลังอยากจะแบกบ้างไม่แบกบ้างเนี่ยบอกเขาอย่างไรครับช่วยบอกพี่น้องพ้องเพื่อนนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนด้วยครับ
คือเราจะใช้อะไรเราต้องศรัทธาในของที่เราต้องใช้แล้วเราถ้าเรามีความมั่นใจเรามุ่งมั่นไปเลยครับรับรองได้ผลแน่นอน
โอ้โห ท่านที่เคารพครับนั่นคือสายแบกและเป็นสายที่เรียกกันว่าหัวไวใจสู้สายแห่งความสัมพันธ์ตรงนี้ครับก็ถือว่าสิ่งที่เขาเอาทุกอย่างมาผนวกกันความรู้ประสบการณ์คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนได้เป็นอย่างดีขยันขันแข็งนะครับเอาจริงเอาจังและสำคัญครับเป็นคนที่กล้าได้และกล้าเสียแต่ช่วงหลังนี่ครับบอกว่ากล้าแต่ได้ไม่ต้องกลัวเสียเพราะเขามั่นใจกับ3เกลอเวอร์แพนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ประเสริฐเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
และพี่เบิ้มนะครับที่มาได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรทั่วประเทศมีอะไรอยากจะกล่าวท้ายไหมครับพี่เบิ้มครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนร่วมกันในการทำให้การเกษตรรุ่งเรืองครับ
ครับผม ครับก็อยากจะฝากพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ทำสวนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนก็ดีนะครับสวนมังคุดสวนเงาะสวนส้มคือที่เป็นสวนผลไม้ทุกอย่างนะครับ วันนี้นะครับสินค้าของ เวอร์แพนนะครับ WCI เนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยต่อผู้คน
ครับ
นี่แหละครับมีเงินก็ต้องมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับไม่ใช่มีเงินแล้วสุขภาพย่ำแย่มันก็ ไม่คุ้มกันนะครับผม
มันปลายไปนั่งรถเข็นนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนกำลังมองหาช่องทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีบวกกับมีเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ตัวอย่างก็อย่างพี่เสิร์ชได้เจอแล้วนะครับเพราะพี่เสิร์ชเนี่ยบอกว่าอยากจะทิ้งเคมีเหลือเกินนะครับวันนี้ได้มาเจอกับ3เกลอเวอร์แพนนะครับก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตเราจะยั่งยืน
ฮะดีขึ้นดีขึ้น
โอ้โห
ครับผม
ครับเอาละครับท่านที่เคารพครับนี่คือคำตอบที่เป็นคำตอบจากใจของทั้งผู้แนะนำและผู้ที่เป็นผู้ดูแลจัดการสวนแห่งนี้ท่านที่เคารพครับอย่าลืมครับถ้าท่านต้องการมีความสุขกับการดำรงชีวิตที่เรียกกันว่าใช้ด้านอินทรีย์และที่สำคัญครับลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตอย่างนี้แล้วเราก็ติดตามเราครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะพาไปตรวจสอบไปดูแลและไปเพิ่มครับความเป็นพลังของนักการเกษตรที่เข้มแข็งต่อไปวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ